ผัดหมี่สไตล์สมศรีเจ้า จะว่าผัดหมี่โคราช มันก็อาจจะบ่เหมือนคนอื่นเนาะ เอาสไตล์สมศรีนี่แหละ ก่อนอื่นก็เตรียมเลยเจ้า น้ำตาลปี๊บ หอมแดง แต่สมศรีไม่มีหอมแดง สมศรีใจ๊หอมแขกแทนนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก เส้นหมี่ อันนี้หมูสามจั้นเอาไปทอดก่อนเจ้า ใครจะใช้เนื้อหมูก็ได้เนาะ แต่สมศรีใจ๊หมูสามจั้นเอานะคะ สมศรีจะเอาไปทอดให้มันกรอบก่อน เสร็จแล้วก็จะเอาหมูออกนะคะ หมูที่เราทอดเสร็จแล้วเราก็จะเอาออกเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะไปทอดหอมแขก ถ้าใผมีหอมแดงบ้านเฮาก็ใจ๊หอมแดงเจ้า มันจะได้หอมๆ ทอดให้มันเหลืองเลยนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกเหมือนกัน เราจะไม่ผัดกับเส้นหมี่นะ แล้วเราจะไปใส่ทีหลังเจ้า เอาออกไว้ก่อน เพราะว่าตอนผัดเส้นหมี่เราใส่น้ำลงไป ถ้าเราใส่น้ำลงไปในหอมแดงนี่มันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ทอดกระเทียมก่อนเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไป ทำกระเทียมให้หอม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ปรุงเครื่องด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เอ้ย อะหยังก่อนนะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม แล้วก็ชูรส แค่นั้นแหละ สมศรีใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเจ้า สมศรีก็ติดนิสัยเนาะ ทำตวยเจ็ดตวย ทำตวยเจ็ดตวย <laughs> ย่าม คนเหนือเปิ้นว่าย่าม หรือว่าติดนิสัยนี่แหละ อันนี้ก็ใส่เส้นหมี่ลงไปผัดกับน้ำเจ้า ใส่เต้าเจี้ยวสักจ้อนนึ่ง ใครไม่ใส่ก็ได้นะ เต้าเจี้ยวบ่ต้องใส่ก็ได้เจ้า มันตึงอร่อย ก็รอสักแป๊บนึ่ง เพราะว่าเราปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะ ส่วนอื่นสมศรีก็ใส่พริกป่นลงไปเจ้า ถ้าใครไม่กิ๋นเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกก็ได้เจ้า แต่สมศรีกิ๋นเผ็ดเนาะ สมศรีก็เลยใส่พริก พอน้ำมันแห้งเสร็จแล้ว เราก็จะเอาหอมแขกที่เราเจียวเสร็จแล้วน่ะ เราใส่ลงไป แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยเจ้า สมศรีชอบหื้อต้นหอมมันสุกๆ เนาะ ก็เลยจะผัดนานแหมหน่อย ใส่พริกไทย แค่นี้เสร็จเรียบร้อยเจ้า เสร็จเรียบร้อย ผัดเส้นหมี่ของเราก็จะประมาณนี้ ต้นหอมก็บ่ใค่มีเนาะ นี่เจ้า น่ากิ๋นวะ ไปกิ๋นตวยกั๋นเจ้า มา ผัดหมี่สไตล์สมศรีนี่แหละ <laughs> จะว่าผัดหมี่โคราชเดี๋ยวจะบ่เหมือนของเปิ้นนะมาเนาะ เอาสไตล์สมศรีนี่แหละเจ้า บางคนก็จะใส่หมูสามจั้นนะคะ แต่เราไม่มีหมู <laughs> ร้านค้ามันเปิดดู บรรยากาศข้างนอกโหดร้ายมาก ทั้งฝนทั้งลม มากิ๋นด้วยกั๋นนะคะ ใส่หอมแดงเจียวมันจะหอม สมศรีทำไมต้องแยก แยกเพราะว่ามันจะกรอบ ตอนอยู่เซาท์แอฟริกากิ๋นแทบจะทุกวันเลย <laughs> ผัดหมี่นะ พอมาอยู่นี่ก่ำลังผัดครั้งแรกเลย ใผติดต๋ามสมศรีมาก็จะเห็นสมศรีผัดเส้นหมี่เลยเนาะ ก่ำลังมาผัดครั้งนี้แหละเจ้า บ่ได้ผัดเมินหลายปี๋หลายต๋าละ อร่อยอะ อร่อย จาคอบมันกิ๋นข้าวต๋อนเจ๊าอะ กำเจ๊าแล้วนะ 11 โมงอะ มาละ ฮัลโหล สเก็ต ฟื้นคืนชีพแล้วเหรอ อยากกิ๋นไอ้เปิ้นฮ้องหยัง หมี่แดงเนาะ ตี้เป๋นละอ่อนนักเรียนน่ะ ขายถุงละบาทก็บ่มีปัญญาซื้อ บ้านจ๋นเนาะ ทำไมแต่เหมือนน่ะ เป๋นละอ่อนนักเรียน บาทก็ว่า 50 น่ะ จ๋ำได้ ฮัลโหล อร่อยอะ มันเปรี้ยวน้ำมะขาม เผ็ดพริก <laughs> ส้มสิกิ๋นเผ็ด มีก้อนนึ่งก็ปอกิ๋นละ คนเดียว อร่อยมาก